สวัสดีทุกคนผมคือ Petong tv นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเราก็ มาอยู่ที่โรงเรียนครบุรีกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมก็เราก็อยู่ที่งาน กีฬาสีนะครับ ของโรงเรียนครบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผม ก็เป็นวันที่ 3แล้วนะครับผมซึ่ง วันนี้นะครับผมก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมซึ่ง เมื่อเช้านี้นะครับเขาก็มีพิธีเปิดนะครับ แล้วก็ คือพิธีเปิดนี่มีขบวนนะครับผมซึ่งผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผมเป็นวันที่แบบว่า คือนอกจากจะมีการแข่งขันวิ่งแล้วก็มีการ คือแล้วก็มีสแตนที่มีคนนั่งเยอะๆนะฮะซึ่งอยู่ข้างหลังผมนะฮะตอนนี้ ซึ่ง บรรยากาศวันนี้นั้นนะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ค่ะสำหรับผลการแข่งขันในรายการที่101 เมื่อสักครู่นี้นะคะ ขณะนี้นะคะก็ทำการปล่อยตัวสำหรับรายการที่102นะคะประเภท800 เมตรหญิงนะคะรุ่นม.ปลายซึ่งจะมีระยะใกล้กว่านะคะ ของผู้ชายนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าคณะสีฟ้าจะนำตามด้วยคณะสีตามด้วยสีแดงนะคะทั้งสองคนเลยนะคะ800 เมตรคุณครูสมศักดิ์บอกว่า1สนามเท่ากับ400 เมตรดังนั้นก็ต้อง2รอบสนามนะคะ
สองรอบสนามนะคะก็คือสำหรับผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งไม่เท่ากับประเภทชายนะคะก็จะย่นระยะทางลงมานะคะ ค่ะสำหรับในรอบแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่าสีไหนจะเข้าสู่เส้นชัยเป็นสีแรกนะคะเพราะว่า
รอบแรกจะออมแรงไว้ก่อน
ใช่ค่ะจะออมแรงไว้ในโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยใช่ไหมคะคุณครูพรชัยนะคะ
ใช่ครับ จะมาฮึบฮึบฮึบในโค้งสุดท้ายนั่นเองครับ
ค่ะในตอนนี้เราก็ส่งกำลังใจกำลังแรงเชียร์นะคะให้กับตัวแทนนักกรีฑาของเรานะคะในแต่ละคณะสีนะคะตอนนี้นำมาโดยสีฟ้านะคะ
สีฟ้านะครับประภานะครับ
แล้วก็ตามมาด้วยสีเขียวค่ะ แล้วก็สีแดงนะคะแล้วก็ตาม100 เมตรสุดท้ายนะคะประภาสิรินะคะ ประภาสิริทางซ้ายนะคะจากสีฟ้าและสีเขียวนะคะ และสีแดงขึ้นมาค่ะสีเขียวสีเขียวสีเขียวนะคะนำโด่งขึ้นไปแล้วนะคะตามด้วยสีฟ้านะคะ
วรัญญานะคะ ลูกคุณแม่ยุพยงนะคะ
สู่เส้นชัยไปแล้วนะคะเส้นชัยเดี๋ยวเรามารอดูตรงโค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยนะคะว่าสีไหนจะเข้าสู่เส้นชัยเป็นสีแรกนะคะตอนนี้นะคะนักกีฬาแต่ละสีนะคะกำลังสาวฝีเท้านะคะชุบชับชุบชับนะคะเพื่อที่จะก้าวสู่โค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยนะคะตอนนี้ยังนำด้วยสีแดงนะคะมองด้วยไกลๆนะคะตามด้วยสีเหลืองสีเขียวและสีฟ้าเรามาดูรอดูโค้งสุดท้ายนะคะก่อนเข้าเส้นชัยค่ะว่าสีไหนจะสาวฝีเท้าขึ้นมาเร่ง speed ขึ้นมาเข้าสู่เส้นชัยเป็นคนแรกนะคะเป็นสีแรกนะคะสีแดงกับสีเหลืองสีแดงกับสีเหลืองสีแดงกับสีเหลืองนะคะตามด้วยสีเขียวนะคะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะพี่สตาฟรอรับนักกีฬาด้วยนะคะเข้าสู่เส้นชัยไปแล้วค่ะสีแดงนะคะตามด้วยสีเหลืองนะคะสีเขียวและสีฟ้าค่ะ สีเหลืองสาวเท้า speed ตามขึ้นมาค่ะนะคะตอนนี้สีที่รั้งท้ายคือสีเขียวนะคะเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเกมจะเปลี่ยนจะพลิกหรือไม่นะคะสำหรับรายการนี้เป็นรายการที่น่าชมอีกรายการหนึ่งเหมือนกันนะคะเป็นรายการแข่งขันของนักเรียนม.ปลายนะคะวิ่ง 400 เมตร 1 รอบสนามนะคะตอนนี้นะคะมองดูไปแล้วนะคะสีฟ้ายังนำโด่งมาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยสีแดงและสีเหลืองนะคะแต่เกมจะพลิกหรือเปล่าเรามาลุ้นกันที่โค้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยนะคะตอนนี้สีฟ้าหลุดโค้งมาแล้ว100 เมตรสุดท้ายค่ะ100 เมตรสุดท้ายก่อนเข้าสู่เส้นชัยนะคะ เป็นแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาของคณะสีตัวเองนะคะตอนนี้มองไปค่ะสีฟ้านำโด่งเลยนะคะสีฟ้านำโด่งกินขาดไปเลยนะคะตามด้วยสีเขียวและสีเหลืองกำลังขับเคี่ยวมานะคะรั้งท้ายด้วยสีแดงค่ะผ่านสแตนเชียร์ไปแล้วนะคะกำลัง สีไหนไม่ได้เลยที่จะได้เหรียญทองในรายการนี้นะคะสีเหลืองแน่นอนเลยค่ะนะคะนางสาวชุติการศูนย์ม.6/2สีเหลืองค่ะ
และสีน้ำเงินก็เป็นสีอื่นไปไม่ได้นอกจากสีเขียวมรกตนะคะ เพราะว่าใกล้ถึงเส้นชัยแล้วจะเป็นการไปก่อนเลยนะคะ
ของหวานของเนื้อที่หวานอะไรอย่างนี้ ทางฝ่าย พิธีการจะมอบรางวัลให้กับนักกีฬานะคะมาแล้วสีฟ้าสีเขียวนะคะสีเหลือง สีเหลืองเอาอยู่แล้ว standby โอ้ดูแล้วว่าสีเหลืองน่าจะเป็นเจ้าเหรียญกาชาหรือเปล่านะคะ standby เจ้าสีเขียวไม้สามส่งต่อไม้สี่นะคะและยังคงเป็นสีเขียวรับไม้ลำดับที่หนึ่งนะคะ สีฟ้าโอ้ลื่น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 โอ้ระวังนะลูกนะคะแน่นอนค่ะสำหรับรายการนี้นะคะเหรียญทองเป็นของสีเขียวแน่นอนนะคะเหรียญเงินนะคะเป็นของสีฟ้าและเหรียญทองแดง แน่นอนเลยค่ะเป็นของสีแดงนะคะเป็นรายการที่สนุกสนานอีกหนึ่งรายการนะคะสำหรับนัก